เผยภาพดาวเทียมใหม่ชี้รัสเซียซุ่มเงียบแอบขยายฐานทัพในเขตอาร์กติกสุดล้ำ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าผู้เชี่ยวชาญทางชาติตะวันตกมีความวิตกกังวลหลังภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดพบรัสเซียเดินหน้าไม่หยุดก่อสร้างฐานทัพขนาดใหญ่บนเขตอาร์กติกที่มีห้องใต้ดินลับและมีการพัฒนาอาวุธสุดล้ำ ตอร์ปิโดล่องหนแบบไร้คนบังคับขับเคลื่อนด้วยปฏิกรณ์นิวเคลียร์ โดยสื่อ ซี เอ็น เอ็น รายงานภาพถ่ายดาวเทียมที่ได้มาจากบริษัทเทคโนโลยีดาวเทียมเอกชนแม็กซ่าพบรัสเซียยังคงเดินหน้าสร้างฐานทัพบริเวณชายฝั่งทวีปอาร์กติกอย่างไม่หยุดรวมทั้งยุทโธปกรณ์ล้ำหน้ารวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินขับไล่มิก สามสิบเอ็ด บี เอ็ม และระบบเรดาร์สุดทันสมัยบริเวณชายฝั่งประจันหน้ากับรัฐ阿拉สกาของสหรัฐ ภาพถ่ายดาวเทียมแสดงให้เห็นการขยายฐานทัพอากาศอย่างช้าๆและเป็นระบบอาคารฐานทัพรูปดอกจิกที่มีสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีธงชาติของรัสเซียโดยฐานทัพเหล่านี้ผุดขึ้นตามบริเวณแนวชายฝั่งเขตอาร์กติกของรัสเซียมาเป็นเวลาร่วม ห้า ปีแล้ว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าฐานทัพเหล่านี้ตั้งขึ้นภายในดินแดนสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งเป็นฐานทัพที่ถูกใช้เพื่อป้องกันประเทศและปกป้องตามแนวชายฝั่งของรัสเซีย และฐานทัพดังกล่าวจะอยู่ในบริเวณเขตอาร์กติกของรัสเซียแต่ก็สร้างความกังวลใจให้กับรัฐบาลวอชิงตันได้ไม่น้อย เนื่องจากอาจจะเป็นสัญลักษณ์ในการควบคุมพื้นที่อาร์กติกได้ในไม่ช้าเนื่องจากดินแดนแห่งนี้จะกลายเป็นดินแดนที่ไร้น้ำแข็งเนื่องจากภาวะโลกร้อน ด้านของพันโททอมัสแคมเบลซึ่งเป็นโฆษกของเพนตากอนแถลงต่อ ซี เอ็น เอ็น ว่ารัสเซียกำลังทำการปรับปรุงฐานทัพอากาศเก่าของอดีตสหภาพโซเวียตและติดตั้งระบบเรดาร์สร้างท่าเรือใหม่รวมไปถึงศูนย์ค้นหาและช่วยชีวิต มีการพัฒนาสร้างกองเรือตัดน้ำแข็งพลังงานนิวเคลียร์ นอกจากนี้ยังมีการขยายเครือข่ายของระบบมิสไซล์ต่อต้านการป้องกันประเทศทางชายฝั่งและทางอากาศมีการเสริมความแข็งแกร่งระบบต่อต้านการเข้าถึงโฆษกเพนตากอนกล่าวว่าเมื่อไม่นานมานี้รัสเซียได้มีการก่อตั้งกองกำลังต่อต้านเร็วที่ฐานทัพอากาศสองแห่งคือโรกาเชโวและอนาเดอร์ และการทดสอบที่ฐานทัพอากาศนากูโกเยเมื่อปีที่แล้วการเดินหน้าสร้างฐานทัพอาร์กติกของรัสเซียควบคู่ไปกับความเคลื่อนไหวทางการทหารของฝ่ายสหรัฐและนาโต้พบเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐ บี หนึ่ง Lancer ประจำอยู่ที่ฐานทัพอากาศของนอร์เวย์สหรัฐรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเทคโนโลยีสุดล้ำของรัสเซียในครั้งนี้ที่ถูกทดสอบในแถบอาร์กติก โดยผู้เชี่ยวชาญแสดงความกังวลว่ารัสเซียอาจจะไปถึง superweapon อาทิตอร์ปิโดไพโซดอน สอง เอ็ม สามสิบเก้า โดยปูตินสั่งการให้รัสเซียต้องมีอาวุธล้ำสมัยในคลังแสง ซึ่งตอร์ปิโดรุ่นดังกล่าวนี้จะเป็นระบบสเตลล่องหนแบบไร้คนขับ พร้อมขับเคลื่อนด้วยพลังงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญตะวันตกต่างออกปากว่าหากเป็นของจริง เครมลินจะออกแบบมาให้สามารถเล็ดลอดผ่านระบบป้องกันชายฝั่งของสหรัฐได้ เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมารัสเซียได้ออกมาอ้างความสำเร็จในการทดสอบทัสกอน มิสไซล์ร่อนไฮเปอร์โซนิกต่อต้านเรือ และตอร์ปิโดไพโซดอน ซึ่งมีความล้ำสมัยอย่างมาก ซึ่งหน่วยข่าวกรองของนอร์เวย์ได้เปิดเผยกับ ซี เอ็น เอ็น ว่าทัสกอนนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มีความเร็วแบบไฮเปอร์โซนิก ซึ่งจะทำให้ยากต่อการต้านทาน และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสำนักข่าวทัสอ้างแหล่งข่าวทางการทหารว่ารัสเซียประสบความสำเร็จในการยิงมิสไซล์ทัสกอนจากเรือรบแอดมิรัลกอชอฟ ครั้งนี้แล้วเนื่องจากภาวะปัญหาโลกร้อนทำให้น้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเหนือละลายเร็วขึ้น ส่งผลทำให้รัสเซียจำเป็นต้องเร่งกระชับอำนาจความมั่นคงในแถบอาร์กติกของตนเอง และยังต้องการเปิดเส้นทางเดินเรือสินค้าสายไหมจากเอเชียเข้าสู่ยุโรปแทนที่การเดินทางผ่านคลองสุเอซของอียิปต์ในปัจจุบัน กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมีความวิตกกังวลว่ารัสเซียต้องการเข้ามามีอิทธิพลต่อเส้นทางทะเลเหนือ ซึ่งจากนอร์เวย์ไป阿拉สกาสามารถผ่านทางชายฝั่งทางตอนเหนือของรัสเซีย เพื่อข้ามไปยังมหาสมุทรแอตแลนติกได้ ทางด้านของทำเนียบเครมลินได้ออกมากล่าวถึงความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ ว่ามีจุดประสงค์ก็เพื่อสันติภาพและทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญ